จะพูดแบบกะอัพเป็นซะที่ไหน นะคะ แล้วจะเล่าเรื่องของบริษัทก็ไม่เป็น เพื่อนก็ไม่มี เวลาก็ไม่พอ นี่คือเงื่อนไขที่ทุกคนคิดในใจ ทุกคนจะตอบเหมือนกันหมดเลยว่า เวลาไม่มี นะคะ ยกตัวอย่าง น้องซ้อข้าราชการลุกขึ้นมาสิ น้องพยาบาลคนสวยจากสายบุรีลงมือเลยค่ะ น้องคนนี้เป็นพยาบาล ถามว่าเขามีเวลาไหมคะ เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์แทบแต่ว่าต้องซักผ้าต้องดูแลลูก ลูกก็ยังเล็ก แต่วันนี้น้องซ้อได้เท่าไหร่แล้วคะ 20,000 กว่าบาทแล้ว สมัครกี่ถึงเดือนแล้วยังคะ เดือนกว่าแล้วใช่ไหม เดือนกว่าแล้ว เป็นพยาบาล เป็นข้าราชการ 100% ไม่มีเวลาเหมือนกัน แต่กะอ้ำไม่เคยได้ยินเขาบอกว่าไม่มีเวลา เพราะคำว่าไม่มีเวลาอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเรามีเงื่อนไขกับตัวเราเมื่อไหร่ เราจะไม่ประสบผลสำเร็จ